สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแหนมปลาเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดแหนมปลาเนาะ ปลาน้อยปลานิล สิเฮ็ดว่าเป็นตากินหรือบ่เนาะ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าวิธีหักปลาเนาะ แล้วก็วิธีห่อ แล้วก็วิธีเฮ็ดทุกอย่างเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงเครื่องผสมมันเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ แหนมปลาเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ แหนมปลาเด้อ ไป เฮ็ดลาบปลา เฮ็ดแหนมเนาะ หักเฮ็ดแหนมเด้อ <coughs> เฮ็ดแหนมปลาแหนมปลาแหนมปลา โอ้ย กระเด็นหมดเลย ปลานิลน้อย สิเฮ็ดแหนมกินเนาะ นี่ปลาเนาะ ตัดหัวออก เอาทางหนังมาเลย จักหน่อยก็ตำเนาะ จักหน่อย ตำเอือบเครื่องปรุงอิหยังคักแน่ แล้วก็ห่อใส่ใบตอง เสียงฝนตกเนาะ ฝนตกแรงแรง พายุเข้า เบิ่งกันยาวๆเลยเนาะ เฮ็ด สิเฮ็ดแหนมเอาเนาะ กับก้อยปลา แหนมปลา นี่คือเฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนมปลาเนาะ ปลานิลน้อย แล้วก็สิตำนี่เนาะ ให้มันมุ่นคักแน่ แล้วก็ละเอียด แล้วก็ ห่อใส่ใบตอง ฝนก็ตก มา มาตำต่อ เมื่อกี้ฝักแล้วเนาะ ฝักแล้วแล้วก็มา ตำให้มันมุ่นตื่มเนาะ ขั้นตอน ตำอันนี้เนาะ มาแล้วก็สิมาห่อเนาะ เครื่องปรุงก็มีหัวกระเทียม แล้วก็ เกลือกับแป้งนัวเนาะ แล้วตัวนี้ ตำให้มันเหนียว เฮ็ดคือลาบนะ
แค่กันลาบ
อือฮึ หัวกระเทียม แล้ว
Đặt mẹ như mắm thì anh ta cũng ngon đấy, phải là một kẻ. Kem chứ bên ngoài cả.
นี่คือขั้นตอนตำเนาะ บัดแล้วสิมาห่อใส่ใบตองกล้วย เอาไว้กินดนเนาะ เหนียว มันบ่แจ้งครับเนาะ นี่เนาะ ห่อได้อันหนึ่งเลย <laughs> ห่อเนาะ ห่อเอาใส่ใบตองกล้วย เฮ็ดแหนมเฮ็ดห่อส้มเนาะ เบิ่งวิธีการห่อนะ เบิ่งวิธีการห่อแหนมเด้อ ห่อแหนมห่อแหนมแหนมปลาเนาะ แหนมปลาแหนมปลา แหนมปลาน้อย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เฮ็ดแหนมปลา
ชี
ซีนแห้งคักเนาะซีนแซ่บกว่าปลาเนาะอันนี้บ่มีซีนเนาะ มีปลาเฮ็ดแหนมปลาเนาะ มาฮอดนี้คลิปก็จบลงไปเนาะขอบใจหลายเด้อเนาะให้การติดตามขอบใจหลายบ๊ายบาย